<laughs> ปานเจาะ นี่ ตัวหนึ่งเฮานี่จ้ะ โอ้ จนได้นั่งซ่องจั่งเห็นพี่น้องเอ้ย แม่น ยังรู้ลิ้นอยู่เด้ มันขาคือโม่ม่มอยู่นี่ ครับ นายพรานเพิ่นพามาไวโพด พรานเพิ่นจับเอา จับเอา
ต้องได้สังเกต บางเทื่อมันอยู่ใน
เออ อยู่ต่ำ
นี่นะ
แค่ละ พี่น้องเลย ส่วนหลายบ่ทันลอกซ้ำ
มีบ่
นี่ เบิ่งทีมงานหาก้านจักจั่นนี่แหม บ่ยอม บ่ยอมไปงานอีก
กินหลายละปี
นี่คือบ่อนฟุ่มอันนี้เลย สบายดี มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมออกไปก้านจักจั่นเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาก็ไปแล้ว มื้อนี้เฮาไปอีกเนาะ เพราะว่าคืนนี้หลอด มีคนไปก่อนได้ แล้วเพิ่นก็โทรมาให้ไปหาเนาะ มื้อนี้เฮาไปพร้อมกันเลยเนาะ ไปติดตามนำกันเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สิมีนายพรานหลายคนมื้อนี้ฮะ เอ๊ะ นี่ดิ กำลังแม่น ยังรู้ลิ้นอยู่เด้ มันขาคือโม่ม่มอยู่นี่ มื้อนี้มาเช้าพี่น้อง มันยังบ่ทันแตกครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแตกนะ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันลอกครับ นายพรานเพิ่นพามาไวโพด นี่
ต้องได้เบิ่งจะดี
หมานได้นายพรานเพิ่นน่ะ จับเอา จับเอา
ต้องได้สังเกต บางเทื่อมันอยู่ใน
เออ อยู่ต่ำ ปลาแห้ง โอ้ แม่นอีหลีเนาะ
มันย้อนเลย
ตัวย้อนก็มีล่ะ
ตัวย้อนก็มีนะ
เออ ใช่ละ พี่น้องเลย ส่วนหลายบ่ทันเลาะซับ
มีบ่ เออ คันมีก็เลาะ อ๋อ เมื่อคืนนี้เห็นบอกปลาเฮาสิเมือตอนต้มอยู่เบิด
โอ้ อยู่ซอกนี่ขนาด
ก็เห็นดีอยู่
เห็นอยู่ละ
โอ้ จะเป้าละ เออ มึงรู้ขึ้นจุดกายหัวแล้วพี่ อยู่กลางกายที่นี่
โอ้ เป็นปานนั้นเลยสิเนาะ
ช่องได้ช่องว่าจะเห็นนี่
ช่องนี่เห็นว่าผักกระโดนต้นอยู่นะ โอ้ บ่ได้หาเบ็ด
นี่ นี่เลย ยังติดดินอยู่ มื้อนี้สิปานดินบุญผู้แลบ่ฮะ ไม่แพ้นะ แก้วตา
มันไปเต้นระวงบะ
เอามีเท่าไหร่แถวนี้ อันนี้ เอากระทะออก อันนี้ประมาณนี้
ยังบ่เคยกินจักเทื่อ อันนี้อยู่บ้านบ่เคยได้กิน
กกเดียวนี่ เมื่อก่อนสะมันสองสามพุ้น นี่ มื้อนี้ เบิ่งทีมงานหาก้านจักจั่นนี่แหม บ่ยอม บ่ยอมไปงานอีก
กินหลายละปี
นี่ นี่ โอ้ จุงๆ นะแตกอะ น้อง มันมักออกอยู่บนพุ่มแบบนี้แหละ
หลายเลย ตามต้นไม้น้อยๆ นี่นะ เฮ็ดอะไรมันก็ คืนขนาดเนาะ นี่อ๋อนี่กัน จัด
จั่นโอ้ เงาะ ได้มื้อนี้ ได้ฮอด 100 บ่
โอ้ย ตอนนั้นมันได้ฮอด 40
อันนี้ กายพุดตัวนี้ อันนี้บ่ เพื่อสิเห็นมันได้ นี่ ก็ยังบ่สู้เจ้าอยู่ เอ๊ะ อันนี้
เดียวนึง
นี่
โอ้ ตัวเต็มเลย เด็ก
นี่ เลิกช่ำนี้บางตัวนี่หาก็ขึ้น นี่พี่น้อง จุ่ม โอ้ย ดูวิธีการแมงเงาะนี่ <laughs> ปานจอบหนูหวาย นี่ตัวหนึ่งเขานี่จ้ะ โอ้ จนได้นั่งซ่องจังเห็นพี่น้องเอ้ย อีแมงมาไข่ นี่ โอ้ ที่ได้สิไปเห็นลาว โอ้
อ้าว ลูกยางน้ำนี่มันคือว่าหัวแล้วนี่
จำแท้
ตีครับ
นี่จ้ะ นี่ โตเลยจ้ะ นี่ สองโต เปลี่ยนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณ 40-50 โตนี่แหละ พี่น้องเอ้ย ขอขอบใจเด้อที่ติดตามเด้อ ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ไปติดตาม EP ต่อไปเนาะ